แซม มันไม่จมบ่ ดูอะมีแต่กะทิทั้งนั้นเลยอะ เสี่ยงและอันตรายมาก โอ้แต่ข้างล่างแข็งอยู่ กะทิแค่ข้างบนครับโอ้ไหลหากันเลยครับ ข้างล่างสุดแข็ง <laughs> ตักตมครับ นี่แหละเขาเรียกว่ากะทิแท้ครับ ดินสมอง
นี่แหละสมองแท้เลย
สมองแท้เลย
ของจากพระเจ้า
ถ้าสมมุติว่ารถมันจมนี้ก็จมไปถึงดินดานมันก็ไหลเออ
นั่นแหละสุดแค่นั้นแหละ
สุดแค่นี้ใช่ไหมทีนี้ก็ขุดกันระเนระนาดเนาะ
นี่ก็เปิดเปิดเปิดไปเลย
เออเปิดไป เนี่ยมันถึงดินแข็งเนี่ย แต่รถมันช้ำนะถ้าพูดถึงถ้ามันจมอ่ะ
พูดถึงไม่ไม่จมหรอกมันจมแค่แค่ถึงนิดเดียวแค่นั้นแหละ
มันก็จมถึงไอ้นั่นเลยวินหมุนไปหมุนมา
แข็ง
อันนี้มันแข็งแล้วครับ ตรงนี้เอาไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้หรอกเพื่อนมาไม่ถึง
อ๋อ ก็เก็บไว้อย่างนี้ แข็งแล้วครับข้างล่าง
มันไหลเกิน โอ้ป๋าตุงรับงานไหม
<laughs>
เอียงไปไหมป๋า
โอ้ดูดูอ่ะดูอ่ะมันมันลอดออกมาอยากรู้นั่นน่ะ
แต่มันพังแล้วไงนั่นน่ะ
อ่ะมันลอดออกมาแล้วอ่ะ ดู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  เฮ้ยพังแล้วเต้ยพังแล้ว เออพังแล้วพังแล้ว อู้อันตรายตัววะ
ถอยไปก่อนถอยไปก่อน
อ่าถอยแล้วถอยแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เออเออเปิดเปิดเปิด เปิดไป
เนี่ยเป็นแค่ตรงนี้นิดเดียวเอง เดี๋ยวหาที่ยืนกันครับ
ไปโยเวีย
โอ้นี่นี่นี่มันสไลด์ลงแล้ว
คือแต่นอก
อือ โอ้ยมันพังหมดแล้วเนี่ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้จบ พูดถึงเขาก็พยายามอยู่
ก็ยังแจ้งที่สนอมเลยแบบ
เนี่ยมันเสียแค่ตรงนี้นิดเดียวตรงนี้โอเคอยู่ครับเนี่ยตรงนี้
ตรงเนี้ยแห้งเลยเนาะ
แห้ง อันนี้สวย แต่ตรงนี้เดี๋ยวดูแก้ไขกัน
เฮ้ย
กบกบกบแล้ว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  โอ้ โอ้เหยียบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ ตัวใหญ่ตัวไหน เอ็ก
เอาเอาไปเอาไป
ตัวใหญ่มาก
ต่อต่อเธอลือเลย ต่อแต่เธอลืออยู่เหรอ เขาพูดเลย
เดี๋ยวถ้ามันแห้งไปมันก็แข็งดิ
นี่
ครับ
ไม่ต้องมวยได้ แต่ข้าจะโฮมชมนั่นดิ เรื่องพูดมาแบบนี้ดิ
เดี๋ยวดูว่า ตามตรงนี้ไปมันจะหาย
เราไปบัตรไม่ได้ใช่
โอ้ตรงนี้เป็นกระที่อย่างเดียวเลย นี่อยากแข็งมากโอ้พื้นที่เหมือนกันเลยครับพื้นที่เหมือนกัน
เฮ้ยสไลด์แล้วเนี่ย
มันเป็นจุด หลุดมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กลับเลยกลับไปนู่นเลย
<laughs>
ไปอยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วไหลกลับคืนหมดครับ
ยายิงโซ่เด็ด
ยิ่งหนักยิ่งหนักยิ่งไหล
วัดไปนู่นเลยวัดไปนู่นเลยอันนี้เอาเว้นมึงจะให้ กลับเลย ไป ฮะเฮ้ยมาวัดดิเออวัดแต่นู่นเลย วัดตาเปล่าเนี่ยรถเชื่อมนู้นไปตาเปล่าไปนู่นเลยอันนี้เว้นกลับเลย
เจ้าของบอกว่าไม่ต้องปิดแล้วพอแล้ว อันตรายครับ อันตรายมาก ด้วย มันไหลลงมาเนี่ย ดินสมองครับ เนี่ยใครทำงานนี่ถ้าไม่มีประสบการณ์เรียบร้อยเลยนะ
งั้นลองลองลองจีกันเนาะ
ฮะเออเออ
ลองดานี่
เออ เธอปนัดเวียนได้แล้ว
บัตรเลย
พอแต่เธอก็กัดเราเลย เพราะว่าสมองไม่โหเจริญเพิ่มก่อน โหตีเลย
<laughs>
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่เหลือ เหลือแค่ตรงนี้ครับ
บัตรติดเลยบัตรเจอ
ถ้าลงมารอบสองนี่เรียบร้อย
ใช่ใช่แล้วก็กัดเลย
โอเค
ไหลมันไหลมันไหล
มันไหล เปลี่ยนแนวใหม่แล้วครับ โอ้เดินไปเดินมามันยุบยับยุบยับเลยอะ อันตรายมาก เขาต้องการคันแบบเนี้ย ทำตามเขาไปครับ เราทำชั่วโมงครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงนี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ระทึกมาก